สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังลองก้มมองฝ่ามือตัวเองกันดูสักแป๊บหนึ่งไหมคะ สังเกตไหมคะว่ามีเส้นลายมือบางเส้นที่ดูน่าสนใจเป็นพิเศษ วันนี้เราจะมาชวนคุยกันเรื่องหนึ่งค่ะ คือเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ ที่บางทีเราก็ได้ยินเขาเรียกว่า Mystic Cross นะคะ เราก็ไปรวบรวมข้อมูลมาจากหลายที่เลยค่ะ ทั้งบทความเก่าๆตำราลายมือสมัยก่อน แล้วก็มีคลิปวิดีโอที่พูดถึงเรื่องนี้โดยเฉพาะเลยด้วย
ครับ สวัสดีครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่แบบคนให้ความสนใจเยอะเหมือนกันนะครับ ไอ้เครื่องหมายกากบาทเนี่ย
ใช่ค่ะใช่ คือมันมีความเชื่อหลากหลายมากเลยนะคะ บางก็ว่าโหเป็นสัญลักษณ์ของพรสวรรค์เลยนะ คนที่มีเนี่ยจะมีลางสังหรณ์แม่นเป็นพิเศษ แต่ในขณะเดียวกันบางตำราก็บอกว่ามันเป็นสัญญาณของความท้าทาย หรือว่าเป็นบททดสอบในชีวิต เหมือนเหรียญสองด้านเลยนะคะเนี่ย วันนี้เราจะมาลองเจาะลึกข้อมูลกันดูค่ะ ว่าจริง ๆ แล้วมันมีความหมายซับซ้อนยังไงกันแน่
ใช่ครับ คือมันน่าสนใจตรงที่ว่าไอ้เครื่องหมายเล็ก ๆ กลางฝ่ามือเนี่ยทำไมมันถึงถูกตีความไปได้หลายแง่มุมขนาดนั้น เราจะลองมาดูกันจากหลาย ๆ มุมนะครับ ทั้งมุมมองของโหราศาสตร์ลายมือ ทั้งแบบไทย แบบตะวันตก แล้วก็รวมไปถึงความเชื่อในเชิงจิตวิญญาณด้วย ว่ามันเชื่อมโยงกับเครื่องหมายนี้ยังไงบ้างนะครับ จะได้เห็นภาพรวมว่าจริง ๆ แล้วมันอาจจะสะท้อนเส้นทางชีวิตแบบไหนได้บ้าง
งั้นเราเริ่มจากตัวเครื่องหมายก่อนเลยดีไหมคะ ว่าไอ้กากบาทที่ว่าเนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงคะ เข้าที่ดูข้อมูลมาเหมือนจะเป็นเส้นที่มันตัดกันระหว่างเส้นหลักๆ กลางฝ่ามือเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ โดยทั่วไปเนี่ยมันมักจะเกิดในบริเวณระหว่างเส้นใจหรือ heart line กับเส้นสมองหรือ head line ซึ่งไอ้พื้นที่ตรงเนี้ยมันสำคัญมากนะครับ ในการบอกเรื่องอารมณ์ สติปัญญาอะไรพวกนี้ มันอาจจะเกิดจากเส้นวาสนาที่พุ่งขึ้นมา แล้วก็มีเส้นอื่นมาตัดพอดี หรือบางทีก็เป็นแค่เส้นฝอยๆ เล็ก ๆ มาประกอบกันเป็นรูปกากบาทก็ได้ คือตำแหน่งที่มันเกิดตรงกลางฝ่ามือนี่แหละครับ ที่อาจจะทำให้มันถูกเชื่อมโยงกับเรื่องราวชีวิตที่ค่อนข้างเข้มข้น
อ๋อ ค่ะค่ะ แล้วในทางโหราศาสตร์ลายมือจริง ๆ จัง ๆ เลยเนี่ย เขาตีความหมายกันว่ายังไงบ้างคะ
ก็ในตำราทั้งของไทยแล้วก็ของตะวันตกนะครับ มีมุมมองที่คล้ายๆกันอยู่นะ คือมักจะบ่งชี้ว่าเจ้าของมือเป็นคนที่ต้องใช้ความคิดเยอะ หรืออาจจะต้องเจอการเปลี่ยนแปลงบ่อยๆ ในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานที่อยู่ หรืออะไรแบบนี้ครับ บางทีก็บอกว่าคนพวกนี้จะสนใจเรื่องลี้ลับ โหราศาสตร์ หรือแม้กระทั่งวิทยาศาสตร์ที่ต้องใช้การคิดวิเคราะห์ลึกซึ้งไปเลย แต่มีจุดร่วมที่น่าสนใจอยู่อย่างหนึ่งครับ คือหลายตำราจะมองว่าคนที่มีเส้นนี้มักจะต้องผ่านอุปสรรค หรือความยากลำบากอะไรสักอย่างก่อน แล้วถึงจะพบความสำเร็จ
ก็คือไม่ใช่ว่าจะง่ายๆ สบายๆ
ประมาณนั้นครับ แต่บางครั้งเนี่ยเขาก็ตีความในแง่บวกนะ ว่ามันเป็นเครื่องหมายของคนที่มีความสามารถในการฟันฝ่าปัญหา คือแบบสู้ไม่ถอย แล้วก็ตัดสินใจได้ดีในสถานการณ์ที่มันกดดันมาก
ฟังดูเหมือนเป็นคนที่มีความอึดความอดทนเหมือนกันนะคะ
ๆ ครับ ใช่เลยครับ
ทีนี้มันมีอีกมุมมองหนึ่งที่แบบ น่าทึ่งมาก จากข้อมูลบางแหล่งนะคะ เขาเชื่อกันว่าคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือเนี่ย อาจจะเป็นเทวดา นางฟ้า หรือผู้มีบุญเก่ากลับชาติมาเกิด เหมือนกับว่าอาสาลงมาทำภารกิจบางอย่างบนโลกมนุษย์ เช่นแบบทำนุบำรุงศาสนาหรือว่าช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ อะไรแบบนี้ค่ะ ฟังดูแล้วก็เหนือจริงเหมือนกันนะคะเนี่ย
ใช่ครับ ประเด็นนี้ยิ่งทำให้เรื่องมันซับซ้อนขึ้นไปอีกนะ คือพอเชื่อแบบนี้ปุ๊บ มันก็เกิดคำถามต่อมาว่า อ้าว ถ้าเป็นผู้มีบุญหรือเป็นเทวดามาเกิดจริง ๆ ทำไมชีวิตยังต้องมาเจอความยากลำบากอีกล่ะ ทำไมไม่สบายไปเลย
นั่นสิค่ะ
ครับ ในแหล่งข้อมูลเนี่ยเขาก็ให้คำอธิบายไว้สองแนวทางหลักๆนะครับ แนวทางแรกก็คืออาจจะลงมาเพื่อชดใช้กรรมเก่า หรือวิบากกรรมอะไรบางอย่างที่เคยสร้างไว้ก่อนที่จะมาเกิดในชาตินี้ ส่วนแนวทางที่ 2เขาบอกว่าอาจจะเป็นเหมือนบททดสอบบารมีนะครับ ว่าจะมีความตั้งมั่นในคุณธรรมความดีได้มากน้อยแค่ไหน เหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยจับตาดูเป็นพิเศษเลย เขาว่ากันว่านะ ถ้าทำผิดเนี่ยผลกรรมมันจะมาเร็วกว่าคนทั่วไป แล้วก็อาจจะหนักกว่าด้วย
โอ้โห
แต่ในทางกลับกัน ถ้าทำความดีผลบุญก็จะตอบสนองเร็วเหมือนกันครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ ก็คือถึงแม้จะมีความเชื่อว่ามีต้นทุนทางจิตวิญญาณสูงส่งมา ก็ยังต้องเผชิญบททดสอบ แล้วก็มีความรับผิดชอบที่อาจจะหนักกว่าคนอื่นด้วยซ้ำ
ประมาณนั้นเลยครับ มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย
แล้วในด้านที่เป็นพรสวรรค์ล่ะคะ กากบาทนี้มันเชื่อมโยงกับความสามารถพิเศษอะไรบ้างคะ ที่ไม่ใช่แค่เรื่องลางสังหรณ์
อันนี้ก็เป็นอีกด้านที่ถูกพูดถึงเยอะมากครับ หลายๆ แหล่งข้อมูลเลยเชื่อว่าคนที่มีเครื่องหมายนี้เนี่ย นอกเหนือเรื่อง Sixth Sense หรือลางสังหรณ์ที่แม่นยำแล้วนะ ยังอาจจะมีสัญชาตญาณที่เฉียบคมมากๆ คือแบบเข้าใจสถานการณ์หรือสภาวะที่มันซับซ้อนได้ดีกว่าคนอื่น บางตำราถึงก็บอกว่ามีศักยภาพในการพัฒนาพลังจิต หรือความสามารถทางญาณทัศนะได้เลยนะ
โห พลังจิตญาณทัศนะเลยเหรอคะ
ครับ รวมถึงความสามารถในการเข้าใจผู้อื่นอย่างลึกซึ้งด้วย ทำให้บางคนอาจจะมีบทบาทเป็นที่ปรึกษาที่ดี เป็นครูบาอาจารย์ หรือเป็นผู้ชี้แนะแนวทางให้กับคนอื่นได้ดีมาก
ฟังดูเหมือนเป็นศักยภาพที่น่าทึ่งมากๆเลยนะคะ แต่มันก็มีเงื่อนไขอยู่เหมือนกันใช่ไหมคะ ไม่ใช่ว่าทุกคนที่มีแล้วจะเป็นแบบนั้นเลย
ใช่ครับ อันนี้สำคัญเลย คือศักยภาพเหล่านี้เนี่ยมันมักจะไม่ปรากฏออกมาเต็มที่แบบอัตโนมัตินะครับ แต่มันต้องอาศัยการฝึกฝนตนเอง โดยเฉพาะเลยคือ การฝึกสมาธิ การเจริญสติปัฏฐาน เพื่อขัดเกลาจิตใจ แล้วก็ดึงเอาพลังที่มันซ่อนเร้นอยู่ข้างในออกมาใช้ประโยชน์ได้อย่างแท้จริง การมีเครื่องหมายนี้มันก็เลยอาจจะเหมือนกับการที่เรามีเมล็ดพันธุ์ที่ดีอยู่ในมือนะครับ แต่ว่ามันจะเติบโตงอกงามได้แค่ไหน ก็ขึ้นอยู่กับการดูแลรักษา การรดน้ำพรวนดินของเราด้วย
เปรียบเทียบได้เห็นภาพเลยค่ะ คือมีของดีอยู่กับตัว แต่ก็ต้องรู้จักวิธีใช้ แล้วก็ต้องหมั่นฝึกฝนด้วย
ถูกต้องครับ
แล้วพอจะมีคำแนะนำจากแหล่งข้อมูลไหมคะว่าสำหรับคนที่มีลายมือลักษณะนี้เนี่ยเขาควรจะปฏิบัติตนยังไงเป็นพิเศษ หรือมีอะไรที่ควรทำบ้างคะ
ก็มีคำแนะนำอยู่บ้างนะครับ บางแหล่งข้อมูลเนี่ยเขาก็จะแนะนำเรื่องการสื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เชื่อว่าคุ้มครองดูแลเราอยู่ เช่นการจุดธูป16 ดอกกลางแจ้ง เพื่อขอพรหรือขมากรรม หรือขอความช่วยเหลือในเวลาที่เราเจอปัญหาหนัก
อ๋อ การจุดธูป16 ดอกนี่เคยได้ยินบ่อยๆเหมือนกันค่ะ
ๆ ครับ แต่ว่าคำแนะนำที่ดูเหมือนจะปรากฏคล้ายๆ กันในหลายๆ แหล่งข้อมูลเลยก็คือ การเน้นย้ำความสำคัญของการทำความดีละเว้นความชั่วครับ แล้วก็การฝึกฝนจิตใจผ่านการทำสมาธิ ซึ่งเขาเชื่อว่าจะช่วยเสริมทั้งพลังใจ แล้วก็พลังปัญญา ให้เราสามารถก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆ ในชีวิตไปได้ดีขึ้นครับ
ฟังดูแล้วสรุปได้ว่ากากบาทกลางฝ่ามือนี้ มันไม่ใช่แค่สัญลักษณ์บอกโชคดีหรือโชคร้ายแบบง่ายๆ ตรงไปตรงมาเลยนะคะ
ไม่ใช่เลยครับ ถูกต้องเลยครับ สรุปได้ว่ามันเป็นสัญลักษณ์ที่ซับซ้อนมากๆ แล้วก็มีความหมายหลายชั้นจริง ๆ มันการผสมผสานกันระหว่าง ศักยภาพพิเศษที่อาจจะติดตัวมา อย่างเช่น พรสวรรค์ลางสังหรณ์ความสามารถในการชี้นำคนอื่น กับบททดสอบที่ต้องเผชิญ ไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคในชีวิต ความรับผิดชอบที่อาจจะมากกว่าคนปกติ หรือแม้แต่ผลแห่งกรรมที่เราต้องเรียนรู้แล้วก็ก้าวข้ามมันไปให้ได้
ซึ่งพอฟังทั้งหมดแล้วเนี่ยมันทำให้ฉุกคิดขึ้นมาว่า สุดท้ายแล้วสิ่งสำคัญจริง ๆ มันอาจจะไม่ได้อยู่ที่ว่าเรามีหรือไม่มีเครื่องหมายนี้บนฝ่ามือก็ได้นะคะ แต่อาจจะอยู่ที่การกระทำของเราในปัจจุบันมากกว่า ว่าเราเลือกที่จะใช้ชีวิตยังไง เราจะพัฒนาศักยภาพที่เรามีอยู่เนี่ยให้มันเป็นในทางที่สร้างสรรค์ได้ไหม แล้วเราจะรับมือกับความท้าทายต่างๆ ด้วยสติปัญญาและความอดทนได้ดีแค่ไหน นั่นอาจจะเป็นแก่นแท้ของความหมายที่ซ่อนอยู่ของกากบาทนี้ก็ได้นะคะ
เป็นมุมมองที่ น่าสนใจมากครับ แล้วก็อาจจะนำไปสู่ข้อคิดสุดท้ายที่เราอยากจะฝากไว้ให้ท่านผู้ฟังได้ลองขบคิดกันต่อนะครับว่า ถ้าหากเครื่องหมายนี้มันเปรียบเสมือนเข็มทิศที่กำลังชี้ไปยังภารกิจหรือศักยภาพบางอย่างที่มันซ่อนอยู่ในตัวเราจริง ๆ เราแต่ละคนเนี่ยจะค้นพบสิ่งนั้นได้ยังไง แล้วเราจะนำมันมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ทั้งต่อตัวเอง แล้วก็ต่อคนรอบข้างหรือต่อโลกใบนี้ ได้อย่างไร
เป็นคำถามที่น่าคิดมาก ๆ เลยค่ะสำหรับการพูดคุยเจาะลึกข้อมูลเรื่องกากบาทกลางฝ่ามือในวันนี้ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ แล้วก็อาจจะจุดประกายความคิดอะไรบางอย่างให้กับทุกท่านได้นะคะ ก่อนจะลากันไปก็ขอใช้โอกาสนี้ส่งท้ายด้วยคำอวยพรนะคะ ขอให้ทุกท่านที่กำลังรับฟังอยู่ พบเจอแต่สิ่งที่ดีงาม มีพลังใจที่เข้มแข็งในการดำเนินชีวิตนะคะ ขอให้มีโชคมีชัยในสิ่งที่ปรารถนา แล้วก็ประสบความสำเร็จในเส้นทางของตนเองทุกท่านเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ